สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงชู Channel เช่นเดิมนะเพื่อนนะอยู่ในเกมแปะนอนนะท่านผู้ชม ก่อนรับชมนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องลุงชู Channel ด้วยนะจ๊ะ ทุน1,000นะผู้ชม เทอร์โบไปได้ท่านผู้ชม หุย อะไรวะหน้าวันนี้ auto ไปท่านผู้ชมยาวไป ลั่นแล้วต้องหนีนะท่านผู้ชม แปะว่าไงวันนี้ท่านผู้ชม แปะว่าไงแปะว่าไง22 บาทท่านผู้ชมมับเข้าให้ท่านผู้ชมสวย เรียงมาอย่างนั้นแหละเต็มแผงไปดิท่านผู้ชม เจโด แปะเอาเรื่องท่านผู้ชมมาเนี่ย ไปเรื่อยๆท่านผู้ชมไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยแปะอย่าหลอกแปะไม่หลอกว่ะท่านผู้ชมไปดิ เอาเรื่อง โอ้โห ไม่น่าเลยว่ะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรรอใหม่ท่านผู้ชม ไม่น่าไปเสี่ยงดวงวัดใจกับมันเลยท่านผู้ชม เต็มแผงท่านผู้ชม ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆ สวย สวยจัด สวยจัดเลยท่านผู้ชม นั่นแหละโอ้โห เกินเบอร์ว่ะท่านผู้ชมแปะมาเว้ยวันนี้ เต็มแผงอีกแล้วเต็มแผงอีกแล้ว สวยไหลไป เท่าไหร่ก็เอาท่านผู้ชม26 บาท เจโดรางวัลก้อนโตท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบ236จ้า ไปต่อไปต่อ เชี่ยแปะเอาเรื่องเหรอวันนี้ท่านผู้ชม เชี่ย แปลงเอาอะ เต็มแผงอีกแล้วท่านผู้ชม78 บาทสวยไหลไหม มา10 บาท วายมาอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ119ท่านผู้ชม โอ้โหไม่เข้าฟรีวะ เต็มแผงอีกแล้วท่านผู้ชม124 บาทท่านผู้ชมโอ้โหอย่างมา หมับเข้าไปท่านผู้ชม สวยจ้า207ท่านผู้ชมเฮียมาว่ะวันนี้ ใส่ได้ หนีไวท่านผู้ชมลั่นลั่นขอลั่นลั่นวันนี้ แปะขอลั่นลั่น โหแปะไหลดีจัดวันนี้ท่านผู้ชม สวย ไม่เอาไม่เอา ไม่เสี่ยงแล้วท่านผู้ชม เอาธรรมดาดีกว่า แปะขอสวยสวยแปะเยี่ยม สามหมุนท่านผู้ชม เอาได้อยู่ไม่แย่ หมุนท้ายท่านผู้ชมขอลั่นลั่นขอลั่นลั่น โอเคถือว่าไม่แย่ท่านผู้ชม140 33เอาแก้วดิอย่างเงี้ย120 บาทท่านผู้ชมเต็มแผงไปดิ216ท่านผู้ชมมาดินอนมาดิ โคตรมาวันเนี้ยอย่างเอา ไป วายมาแล้ววายมาแล้วเต็มแผงไปดิ สวยอย่างนี้สวยอย่างนี้สวย มับเขาให้ มับเขาให้ท่านผู้ชม132สวยจัดท่านผู้ชม วายมาอีกแล้วโอ้โห เต็มแผงไปดิ60 บาท115ท่านผู้ชม โอ้โหไปต่อดิรออะไรอ่ะ ยังไม่อยากเพิ่มเบสท่านผู้ชมทุนน้อย เผื่อมันเอาคืนนะมันเอาคืนนี่จบเลยนะ ไหลแป๊บเดียวนะหายเงียบ เอาแบบปกติชนก็พอท่านผู้ชมอย่าไปเสี่ยงดวงอะไรเยอะแยะ เล่นแบบ play safe ด้วย6หมุนท่านผู้ชม อย่าเหงาดิโอ้โหเข้ามาแล้วก็จ่ายได้ดิปะโถ สวยอย่างนั้นแหละ192 บาท 2หมุนสุดท้ายท่านผู้ชม โอ้แกก็เกิน โอ้เกิน แกลั่นดอกเดียวอ่ะโอ้ตายแปะเอ้ย โอ้แต่ข้างนอกลั่นดีกว่าว่ะท่านผู้ชมวันนี้วายมาอีกแล้วเต็มแผงสวยโอ้โห เชี่ย300 บาทท่านผู้ชม อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละท่านผู้ชม240ท่านผู้ชม แปะโคตรมาท่านผู้ชมอันเนี้ย แบบมาจริงอ่ะท่านผู้ชม ใส่ต้องหนีแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวมันดูดคืนท่านผู้ชม มัมไหม โอ้โห ได้เวลาหนีแล้วท่านผู้ชม ทุนพันหน่อยๆท่านผู้ชม ประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องลุงชูนะจ๊ะอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะใครอยากตามก็มาคอมเมนต์ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ